ครับณขณะนี้นะครับ เราได้ทำการทดสอบนะครับ เพื่อวัดวัตต์ ที่แท้จริงของเครื่องยนต์นะครับ ที่ใช้พลังงานจาก พลาสติกนะครับ นำมาใช้งานนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลัง reset ตัวนะครับ โดยผ่านระบบ grid glue เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คกำลังไฟให้ท่านดูนะครับ ว่าจะกินกี่กิโลวัตต์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ กำลังขึ้นนะครับ วัตต์กำลังเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ต่อจากระบบเครื่องยนต์เลยนะครับ ขึ้นไปที่ 400 วัตต์แล้วนะครับ ขึ้นไปที่ 500 วัตต์ เครื่องยนต์และ grid type อินเวอร์เตอร์กำลังทำความรู้จักกันนะครับ Grid type ผลิตไฟอยู่ที่ 242 โวลต์ 4.2 แอมป์ มาดู วัตต์นะครับ ตอนนี้ PV จ่ายมา 241 กระแสอยู่ที่ 3.6 เราไปดูระบบการผลิตนะครับ power ขึ้นมาที่ 900 วัตต์แล้วนะครับ จะค่อยๆขยับขึ้นนะครับ จะขึ้นไปอยู่ที่1กิโลครับ ก็คือ 1,000 วัตต์ ตอนนี้ไฟจะดับบ่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูด้านแรงดันไฟฟ้านะครับ ที่วิ่งเข้ามาจากเครื่องปั่นไฟนะครับ อันนี้เราวัดกระแสสลับก่อนนะครับ225 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราสลับไปวัด ในตำแหน่งของ DC นะครับ238 โวลต์ DC จากระบบ grid ตัวนี้นะครับ อันนี้เราต่อระบบ grid เข้ามานะครับ ต่อมาที่ grid type inverter นะครับ มาดู แรงดันการผลิตนะครับ แล้วก็วัตต์ที่จ่ายเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่เราทดลอง นะครับสามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับจากเครื่องผลิตไฟฟ้านะครับ